ก็กราบสวัสดีพี่น้องที่เข้ามาดูในคลิปนี้กันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับเกมเมอร์001 ซึ่งในวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาเล่นโซโล่กันนะครับท่านผู้ชม แล้วผมก็จะเล่นเป็นซานติโน่นะครับถ้าพร้อมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ นะคะตอนนี้ 32 Subscriber แล้วนะครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับท่านผู้ชมกดกันเลยไป เดี๋ยวขอให้ดูเซต skill ก่อนนะครับ นี่ซาติโนจัสติน ชิปของใจอะครับ ที่มันยิงศัตรูล้มแล้วก็รีสเก็ตทุย reset skill ให้เราเลยนะ แล้วก็ลูน่าไปลุยกันเลย ราชาโป ราชาโป กางเกงที่ผมเอาไปก็ที่เห็นมาเท่ก็กางเกงของซาติโน่ล่ะครับนะ ผมก็ชอบนะ กางเกง <coughs> มันก็มีกางเกงเท่ๆอยู่หลายอันเลยแต่กางเกงผมว่ากางเกงอันนี้มันก็เท่นะครับท่านผู้ชมนะกางเกงสีดำแมงป่อง สีเขียว เสือ สีฟ้า แล้วก็กางเกงอะไรก็ไม่รู้นะครับ สีเหลืองผมไม่ชอบนะ กดแล้วก็กางเกงพ่อค้านะ ขอใส่กางเกงพ่อค้าไปแล้วกันนะท่านผู้ชม ไปเลย ราชาโป ราชาโป นะครับไปกันเลยนะ Skibidi Toilet Skibidi dom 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 เยเจ Skibidi dom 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 เยโอเค ไปได้เวลาลุยต่อ อย่างบอกไม่ถูกไปลุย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 หาห้องนานแท้หาห้องนานทั้งท่านผู้ชม ห้องแทบจะไม่มีเลยมั้งเนี่ยโซโล่เนี่ย โอ้ย ฮัลโหล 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 ห้องมาหรือเปล่า ห้อง ฮัลโหล ไม่เจอนะครับ แปลกๆให้อัปเดตใหม่ ยิ่งนานวันยิ่งอัปเดต คนที่เล่นชอบเล่นโซโล่ยิ่งต้องหาห้องเยอะมากที่สุดเลยนะ โอ้ยหนอเมื่อไหร่จะเจอนี่ โอ้ผมรอมาแบบ1 นาทีแล้วนะเนี่ยโอ้โห GM เกินไปเปล่าอ๋อนี่ไงไปแล้วท่านผู้ชมโอ้ยโอเคก็น่าจะไปอยู่ที่หน้าเครื่องบินต่อแล้วนะ โอเคนะก็ตัดมาที่เครื่องบินกันเลยแล้วก็เราก็มาอยู่ในเกาะสวรรค์ แจ้งเตือนปีศาจวุ่นวายเครื่องบินตกนะครับท่านผู้ชม คำพูดใหม่ ที่ผมแต่ผมชอบไออันเก่ามากเลยนะสู่สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์อะฮะ เราก็จะไปลงที่ผมว่านะน่าจะไปลงที่ โรงอะไรดีว่า โรงไฟฟ้าเนาะใช่ นี่อยู่ด้านหน้านี้เลยแต่ผมยังไม่โดดนะครับ นี่โดดเลย โดด นี่โดดละโดดละอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับตอนนี้32 sub แล้วนะ33 sub หรือใครที่อยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะ super sus ก็ได้นะครับ ได้อยู่แล้ว super sus อ่ะ ผมได้ super sus อยู่แล้วนะแต่ว่า Roblox ก็ได้นะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็พิมพ์มาได้ลงมาได้ปืนทอมสันเลยท่านผู้ชมเก็บเหรียญไปก่อนเผื่อในอนาคตต้องใช้ไง ใช้ทำอะไรซื้อของอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมถามตัวเองพูดเองเพื่ออะไรครับเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวลืมเกาะท่านผู้ชมเอาเกาะหนึ่งมาก่อนเอาเกาะหนึ่งมาก่อนเอ้ยท่านผู้ชมด้านหน้ามีตัวด้านหน้ามีตัว โอ้ยโหไม่ทันน่ะไปไปไป ไปฆ่ามันกันไปวิ่ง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  เฮ้ยมันจะดักปะวะท่านผู้ชม ไม่น่าดักหรอกมากเอ้ยนี่ไงท่านผู้ชม เอ้ยเอ้ยโอ้โหยิงไม่โดนเลยโอ้โหยิงไม่โดนเลยท่านผู้ชม โอ้ยนั้นเราก็ลงไฟฟ้า ลงไฟฟ้าเหมือนเดิมมาแหละครับท่านผู้ชมแต่ก็ไปลงที่โกดังนะโกดังอันเก่าอัน ทุยอันอื่นนะครับ ไปเลยลุยโลด <coughs> คอแหบคอแหบ ผมเสียงไม่ค่อยมีนะครับท่านผู้ชมพอดีว่า มันใช้ตะโกนมากก็ครูให้อ่านช่วงนี้ก็เป็นช่วงติวข้อสอบด้วยนะครับ โรงเรียนไหนติวข้อสอบแล้วบ้างนะท่านผู้ชม บอกผมที โรงเรียนไหนติวข้อสอบแล้วบ้างนะ แล้วก็อย่าลืมกด ติดตามถึง50 Subscriber ด้วยนะครับผมก็จะไป ถ่ายคลิปนะครับอย่างเช่นเขาเรียกอะไรนะ อ้อไลฟ์สดนะครับ ผู้สยานเชียวนะเราโอ้โห ตึงเกินตอนนี้ผมก็ได้วิ่งมาที่โรงงานนะครับเก็บของตามปกติเลยไปเฮ้ยเจอสาวคนเดิมที่มันยิงผมนี่หว่า แดงไปดิครับหัวแตกนะครับท่านผู้ชม โอ้โหราชายิงหัวนกกันโนวันนะครับ อยากเล่น โอ้ใครทักมาเอ้ยท่านผู้ชมเจอคนอีกแล้วเฮ้ย แดงโอ้โหเกือบตายท่านผู้ชมแดงแดงแดงดีนะที่ตายนะครับท่านผู้ชมโอ้โหแม่งถ้ามีโซเนียนี่หนักกว่านี้เลยนะ เกินไปเปล่ามีโซเนียยังหนักกว่านี้นะท่านผู้ชม ดีนะครับที่เขาไม่ได้ใช้โซเนียนี่เอาไปเลย เก็บของมาให้หมดเลยนะครับของขาดช่วงต้นเกมของขาดนะครับ ไปเลยไปเลยเก็บของวิ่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 ง ไม่เจอคนแล้วนะครับสงสัยโรงงาน ไม่ใช่โรงงานโรงไฟฟ้าจะไม่มีคนแล้วนะท่านผู้ชม Skibidi Toilet ไปสิครับ โอ้ท่านผู้ชมไปซื้อกระเป๋า3ก่อนดีกว่าผมบอกแล้วเงินยังไงมันก็มี ประโยชน์แน่นอน ในช่วงท้ายเกม ต้นเกมหรือท้ายเกมวะ นั่นแหละนะเอาไปซื้อของไงเอาไปซื้อของ เอ้ยแล้วปืนยูซี่ผมหายอ๋อเอ้ยอยู่นี่นี่เองโอ้ย ก็นึกว่าหายไปไหนซะอีกนะ โอ้เอ้ยนี่ไงเก็บยาก่อนนะครับ วิ่ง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 ให้มันสุดโลก วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเข้าไปให้มันสุดโลก อันนั้นมันโยกไม่ใช่เหรอ โยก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 เข้าไปให้มันสุดโลก <laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ปออะไรนะครับ <laughs> ปอถ้าอยู่ปออะไรก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมอยู่ป.3นะครับ ชื่อจริงผมชื่อธัญเทพสินทวานนท์และชื่อจริงท่านผู้ชมชื่อว่าอะไร ถ้าใครไม่ตอบมา ผมจะ บอกว่าคนนั้น เป็น เกย์นะครับ คอมเมนต์มา ถ้าอย่างนั้นอะ คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา และถึง5ไลค์ผมจะบอก ถ้าเอ้ยไม่ทุย ถ้ามีคนกดไลค์ถึง5ไลค์ผมจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะครับ เป็นเรื่องที่โรงเรียนเนี่ยแหละคือผมก็ไม่ได้โกรธแค้นมันแล้วแหละ เฉพาะมือดีของผมนะ ผมโกรธมือดีของผมอย่างเดียว นอกนั้นไม่โกรธเลย ก็คือค่อยเล่าดีกว่า5 subscribe เดี๋ยว อันนี้นะครับเอ้ยไม่ทุยไม่ใช่สัก พูดผิดพูดถูกลิ้นมันพัวพรันพัวพรัน ถ้าถึง5อะไรก็ โอเคนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเนาะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนนี้ก็ดูคนไปก่อนนะครับตอนนี้มี airdrop ไซเบอร์โดนเก็บไป2 airdrop แล้วนะ เหมือนแบบ เขานัดกันมาเล่นเลย หรือเปล่าท่านผู้ชมไม่น่าใช่ แล้วก็มันเก็บพร้อมกันนะ ก็ดูคนไปก่อนนะครับ นอนลงนอนลงเดี๋ยว เผื่อคนเห็นแล้วยิงหัวไงละประมาณนี้นะครับ ก็นอนชิวๆเอ้ยผมลืมไปว่าผมมีกับระเบิดดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึง ลืมไปว่ามีกับระเบิดนี่ไงจริงด้วย ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปบนนี้นะ เดี๋ยวผมจะลอง ตรงนี้ละกันอ่ะ เอ้ยได้ว่ะท่านผู้ชมได้ ขึ้นไปตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับไม่ได้อ่ะ นั้นก็ลอง อ้าวไม่ได้อีก นี่ไงท่านผู้ชมได้แล้ว แล้วก็ปิ้วอ๋อนี่ไงท่านผู้ชมได้ เจ๋ง ความคิดฉลาดสร้างสรรค์ โคตรเท่นะครับท่านผู้ชม แล้วช่วงนี้ก็ติวข้อสอบผมรู้สึกปวดหัว แต่ถ้ากลับมาลงคลิปเห็นท่านผู้ชมชอบเห็นท่านผู้ชมดูก็ ดีใจละครับ เก็บของอีกเนาะ ตอนนี้ของเหมือนจะไม่พร้อมนะครับ เข้าไปดูเฮ้ยท่านผู้ชมเจอซองยาว อ่าฮะ นึกว่าเจอคน <laughs> โอ้ย พากไปก็รู้สึกเจ็บคอ นะท่านผู้ชม หยอกเล่นมันก็ไม่ได้เจ็บคอหรอกท่านผู้ชมแต่ว่ามันก็แค่แบบ อะไรแสบคอแค่นั้นแหละก็ต้องการน้ำเปล่า1ขวดนะครับซึ่งก็ ไปกินมาแล้วล่ะ ใช่ คือไม่อยากให้ได้ยินเสียงตอนกินนะครับผมกินเบามากแต่เสียงขวดดิกรอบแกรบกรอบแกรบเป็นถุงเปาะแปะเลยนะท่านผู้ชม ก็สำรวจละไม่มีคนแน่นอนตรงนี้ วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าซานติโน่เราไม่ได้ใช้เลยมั้งเนี่ยท่านผู้ชม ก็วิ่งไปเรื่อยๆหาของนะครับ ก็ วิ่ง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 เข้าไปให้มาสุดโลกเอ้ยไม่ใช่โยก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 เข้าไปให้มาสุดโลก อ้ายเก็บมาทำไมลูกกระสุน SMG เนี่ยไม่ใช้ไม่ใช้ออกไปออกไปออกไป แล้วก็หาดักรอศัตรูนะครับเผื่อจะมีศัตรูอะไรประมาณนี้นั่นก็ขอปิดเสียงเกมแล้วก็เสียงอันนี้เลยนะครับให้ท่านผู้ชมดูมันเอาเองนะว่า ตัวเราทำอะไรขอไม่พากนะครับขอพากแค่นี้แหละเจ็บคอเดี๋ยวมาใหม่ นะครับให้ดูบรรยากาศก่อนอ่ะ แล้วก็ไม่เปิดเสียงเกมนะขอไม่เปิดเสียงเกม นะ ขอไม่เปิดเสียงเกมนะครับเพราะว่า ผมลืมบอกว่าผมเปิดเสียงเกมไม่สุดเลยก็เลยต้องปิดเสียงเกมในเกมไว้นะครับ พอมาดูในแอปตัดต่อหูแทบระเบิดเลยนะ โอเคนะ โอเคไม่ปิดดีกว่าท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมเหงานะ ก็หาดูคนไปเรื่อยๆ เผื่อจะมีคนดักซุ่มยิงอะไรประมาณนี้ แถวขอบวงตัวดีเลยท่านผู้ชม แล้ววันนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับ ฝนตกแล้วไงวะเด็กผีอย่างเราก็เล่นบอลต่อดิเฮ้ยโอ้โหผมเด็กผีแมนยูนะครับ เมื่อวานแมนยูเตะใช่ไหม5 ทุ่มอ่ะท่านผู้ชม ฮะเมื่อวานแมนยูเตะใช่ไหม5 ทุ่มน่าจะใช่นะ ก็ว่างั้นแหละท่านผู้ชม อร่อยแต่ผมไม่ได้ดูนะครับเพราะว่า ผมต้องไปโรงเรียน ตั้งนาฬิกาปลุกก็นานอยู่ประมาณ ผมก็นอนประมาณ3 ทุ่ม ถึง4 ทุ่ม บางวันก็ 4 ทุ่ม 30เลย ตี 4อะแหละตี 4อะ ถ้าวันไหนวันหยุดก็อาจจะนอนเที่ยงคืนตี 1ตี 2บ้าง บางวันก็อาจจะไม่นอนเลยนะครับอาจจะอยู่ข้ามคืนไปเลยอย่างไอพีทนะครับ อย่าทำแบบไอพีทเป็นตัวอย่างนะผมแค่พูดเฉยๆนะ แต่ผมไม่ได้ทำจริงหรอก อยู่สูงสุดของผมก็แค่ตี 4เอง นะ ส่วน ถ้าอยู่สูงสุดจริงๆก็คือ ตี 5:30ใช่ ตี 5:30ช่วงนั้นเป็นช่วงเทศกาลครับเทศกาลปีใหม่ นั่นเองผมก็เลยบ้านผมก็จัดตั้งแต่เท่าไหร่วะ เขาก็เริ่มจัดกันตั้งแต่ตอนเช้าตอนเที่ยงจนถึงตอนเที่ยง ตอนเย็นก็เริ่มจะเอาโต๊ะเข้ามาแล้วนะท่านผู้ชมตอนกลางคืนก็เสร็จ แค่ตกแต่งฟางอะไรประมาณนี้อีกนิดหน่อยนะครับ แล้วเขาก็แบบ ยังไงอะก็ได้มาถ่ายรูปรวมครอบครัวกันนะ เล่าแค่นี้แหละท่านผู้ชม โอ้ยจะตายฮัลโหลจะตาย โอ้โหตัวบน หัวแตกตายเป็นที่เรียบร้อย โอ้ตัวบนไม่ใช้พาราฟอเรลท่านผู้ชม โคตรดีการันตีแม่ง นะครับ ตอนนี้ก็บวกประมาณ24แต้ม อันดับที่4ทับ10 50โคตรดีนะครับ มีใครอยากเข้าแคนผมไหมท่านผู้ชมแล้วผมอยากจะบอก GM ว่ามึงจะลบแต้มแคนกูอ่ะ ว้าว โอ้โหผู้สาดันมาจะเลเวล3แล้วนะครับ เกียรติ GM เป็นการส่วนตัวเด้อจ้ะ แล้วก็มีกิจกรรมโหวตอันนี้ด้วยนะครับได้ของรางวัลนะ ได้เป็นกอซ่าแล้วก็แผ่นเสียงปีศาจวุ่นวายนะครับ พร้อมยังท่านผู้ชมพร้อมก็ อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นต่อแต่โซโล่ผมว่าไม่ไหวแน่นอนนะครับ ขออนุญาต ไป สุ่มทีมละกันเนาะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงยืนแป๊บนึง ยืน ยืนยืนยืนมากตอนนี้ ก็คุยกับท่านผู้ชมไปกดเข้าทีมกันเลย ความเป็นจริงผมก็ไม่ได้อยากยืนหรอกแต่ว่า มันแบบผมกลับมาภาคที่หลังไง เสียงเกมตอนนั้นมัน เฮ้ยแล้วใครวะเนี่ย ชื่อว่าตูนเอ้ยไม่ใช่สิ ตูนจ๋า ใช่ตูนจ๋า โอ้เห็นเป็นสระอุนะครับ อันนี้ก็จะไม่ขอตัดนะครับขอพากไปเลยเนาะก็ยืน ชิวๆอยู่คนเดียว นั่งอยู่ริมตลิ่งแปลกใจจริงๆ อะไรเซนิสึมันมาอย่างไง ใช่แล้วก็ไอ้หนุ่มกล้ามทองมันมาอย่างไงด้วย เซนิสึกับหนุ่มกล้ามทองกลายเป็นเซนทองนะครับ ตึงจัดตึงจัดนะ ใช่ ก็ประตูจะเข้าแล้วนะครับ5 4 3 2 1 0ไปเลย ไปนั่นไปเนเธอร่านะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมแล้วคอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะ ใช่ ยอดกดไลค์แค่10คนถึง5คนก็ แค่5คนก็ได้นะ ถ้ายอดกดไลค์5คนผมจะมาเล่าเรื่องที่ผมจะมาเล่ากันนะครับบาท บัดซบจริงๆนะครับโคตรบัดซบเลย จากนั้นผมก็ทะเลาะกับมือดีของผมเลยนะครับ จากนั้นเราก็แทบจะไม่ได้คุยกันเลยนะท่านผู้ชมขอเบาเสียงก่อนละกันรู้สึกว่าเสียงมัน นี่นะคือถ้าเสียงมันลดผมก็จะไม่เปิดอยู่ดีนะครับเสียงอันนี้นะเพราะว่าทำไมอะเหรอเพราะว่า พากไปแล้วไงท่านผู้ชมคือจะให้เสียงผมมันหายไปอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ โอ้โหเบอร์4อ้าวเฮ้ยท่านผู้ชมเน็ต ping เน็ต ping ขอโทษนะขออภัยนะเน็ต ping เน็ต ping เดี๋ยวเช็คเน็ตก่อน เช็คเน็ตก่อนเน็ต ping หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ ping ครับ พอดีว่าเน็ตมันล่มนะ ฝนตกพอดีเลยช่วงนี้ ป้าวิ่งฟาร์มของวิ่งฟาร์มของ เจอกล่องพอดี เอ้ยได้ Kingfisher นะครับท่านผู้ชม ไปไปไปฟาร์มกันเลยนะครับ ผู้ที่เสียงดูดูนะครับ ผู้ที่เสียงดูดูดู พูดไม่รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ยผมเบอร์4มันไม่รอดแน่นอน หลายแล้วไม่ใช่เบอร์4แต่เป็นเบอร์3นะครับ ตึงเกิน ฟาร์มเรื่อยๆนะครับวิ่งฟาร์มเรื่อยๆ คือแบบ อย่างไงเนี่ย มันฮามากเลยนะครับตอนนั้น คือตอนนั้นผมโกรธจนตาผมบิดเลยอะมันไม่เรียกบิดอะ คือตามันจะแบบ ข้างนึงของผมจะใหญ่ใช่ไหมอีกข้างนึงผมจะเล็กแล้วก็ผุดครึ่งผุดลงนะ นั่นแหละ แล้วผมก็จะกำหมัดแล้วก็วิ่งไปชกไอ้คนนั้นเลย แล้วก็ชกไอ้คนนั้นเลยแหละ ไม่สนนะว่าลูกใคร ชกปดอ่ะ อยากไปไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับท่านผู้ชม ก็แค่ถ้าผมโกรธก็จะแบบไปตบมันหรือบางทีก็ ถ้าเพื่อนห้ามทันก็อาจจะไปฟ้องครูนะครับ มันถึงกับรุนแรงฆ่ากันนะ แล้วรู้ไหมคนที่เตะโดนบอลไอ้ คนที่ทำไอ้พีทแบบโกรธร้องไห้อะไอ้พีทมันร้องไห้มาหลายครั้งแล้วนะในโรงเรียนเนี่ย10 20 60 ครั้งได้เท่าที่ผมนับนะ คือตึงเกิน นะเฮ้ยเจอตัว แดงเถือกถั่วแตกนะครับ เก็บของมันก่อนเก็บของมันก่อน ต่อยต่อยต่อยหมัดไม้มวยไทยเว้ยเนี่ยมวยไทยมวยไทย ไปเอ้ย มันหนีมาจากบนบ้านป่ะท่านผู้ชมเหมือนจะหนีมาจากบนบ้านตัวบนบ้านมีเหรอ เดี๋ยวลองไปดูกันนะเพื่อนไม่ต้องชมนะคะเพื่อนไม่ต้องชม โอ้ไปไปไปทำประตูบนบ้านนะ จริงด้วยท่านผู้ชมมันหนีมาจากบนบ้าน เดี๋ยวพยายามขึ้นก่อนขึ้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ยังไงดีเฮ้ยท่านผู้ชมตายโอ้โหจะตาย โอ้ โหจะตายแล้วท่านผู้ชม ดีนะที่ทันเนี่ย ตั้งก่อนเลยตั้งก่อนเลยเอาพลังงานของ อันนี้ก่อนมาดิครับโดนหลอกไปดิซานติโน่ทิ้งไว้อ้าวมันไม่โดนนะ ก็วิ่งสับขาดอกไปดิครับ แล้วก็เพิ่ม HP พันยาพันยาครับพันยาตัวบนมันเห็นผมเหรอหรือว่าไง ไม่เห็นหรอกมั้งนะ เดี๋ยวไปแอบแถวๆตรงนี้ก่อนกันนะครับ เอ้ยไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่าเอ้ยท่านผู้ชมมีคนวิ่งมาแต่ยังไม่เปิดนะครับเพราะตอนนี้แบบ เรากำลังฟื้นฟูอยู่ไง แล้วก็เฮ้ยเห็นตัว แดงแดงตายตายตายไหมตายไหม ไม่ตายด้วยนะครับ ขึ้นไปเลยท่านผู้ชมขึ้นไปเลย ขึ้นบุกเลยนะครับเฮ้ยจะปรับปรีตายเฮ้ยลัดได้มา3 คิวลัดนะครับ ก็โดนลัดไปดิครับ โคตรเต็งไง ก็ผมมันโนก็อตอยู่แล้วไง โอ้ถามแปลกๆก็แปลกละ ผมไม่ใช่โนก็อตหรอกครับ คนที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ยแบบมันมีหลายคนเลยนะที่เก่งในวงการ Free Fire คือแบบผมยังสู้อาจจะสู้พวกเขาไม่ได้ในการยิงหัว หรือ การฆ่านั่นเองแต่ผม ยังมี เขาเรียกอะไรนะ ค่ะ นี่ไงท่านผู้ชมเจอทุกคนละไม่พูดดีกว่า โอ้ยแล้วใครมันก็เอา GM ก็ปรับใหม่เอาลูกกระสุน SMG เข้าทำไมวะเนี่ย ไม่น่าเอาปืนลูซี่มันเลย เฮ้ยท่านผู้ชมด้านหน้ามีคนนะครับเปิดไปไม่ตายโอ้โหมันเปิดผมหมวกแตกเลย เกิดไปเปล่าโอ้โทกอนกุยดิเกีย นี่นะครับเอ้าอย่าทะเลาะกันดิเฮ้ยอย่าทะเลาะกัน ทำไม เขาทะเลาะกันนะครับ เบอร์3กับเบอร์4เขาทะเลาะกันนะ ที่นี่แหละที่ผมจะพากก็เพราะอย่างนี้เนี่ยแหละเขาทะเลาะกันไม่อยากให้ได้ยินเสียงนะครับจ้ะมันไม่ดีเนาะมันไม่ดีนะอย่าไปหาทำดิอย่าไปหาทำดิอย่าไปกวนตีนใครนะบางคนเขาตามถึงบ้านจริงๆนะ อย่างผมเนี่ยตามไม่พิษถึงบ้านเลยไปตบมัน มันบอกว่าแน่จริงก็มาตบให้ได้ดิเดี๋ยวเล่นถ่ายคลิปด้วย ผมก็เลยวิ่งไปตบมันถึงบ้านเลยไอหยอกเล่นไม่ถึงหรอกครับเอ้าเฮ้ยเขาชุบผมอะ โคตรดี เยี่ยมจะลงไหนดีนะเอ้าเฮ้ยโดนเปิดตาล่าไม่ดีแล้วเนี่ย เอาอย่างไงดีวะท่านผู้ชม มีเวลาเหลือไม่มากแล้วเราก็ต้องเร่งทำสกอร์นะครับ แล้วก็ลงมาใกล้ซะเหลือเกินเนาะ นี่เพื่อนบอกว่าย่อหน่อยย่อหน่อย โอ้ไม่มีเวลาย่อแล้วครับเพื่อน เนาะ เร็วไปเร็วมันมาแล้วท่านผู้ชมมันมาแล้ว ผมอยากตายผมไม่อยากไม่ใช่อยากตายผมไม่อยากตายไม่อยากตายวิ่ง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  หาของฟาร์มก่อนดีกว่า หาของฟ้าไม่น่าทันแล้วท่านผู้ชมแม่งเปิดมาแล้วเนี่ย โอ้ยสูบยาดมไปก่อนเลย ปล่อยซาติโน่ไปโอ้ไม่น่ารอดไม่น่ารอด เดี๋ยวเราซาติโน่ไปเปิดว่าเปิดว่าปั๊บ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  ปล่อยซาติโน่ไปโอ้ยโอ้ย เจ็บหนักเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เจ็บหนักเลย ไม่น่าไหวแล้วนะครับตอนนี้ ไม่มีอะไรเลยเอ้ยแต่ก็เจ็บหนักนะตัวด้านบนเนี่ย เพื่อนไม่ช่วยเลยครับเพื่อนไม่ช่วยเลย ผมก็บอกเบอร์หนึ่งเข้าได้นะแต่ว่าเบอร์หนึ่งเข้าได้เบอร์หนึ่งเข้าได้ แต่เบอร์หนึ่งมันไม่ยอมเข้าไงท่านผู้ชมโอ้โหโอ้โห ตายท่านผู้ชมโคตรเท่เลย โอ้โหเนาะ แล้วแบบคือดำผมแบบ ผมเก่งสุดเลยไงตอนนี้3 kill 1,200 damage นะเออเหอะแล้วเพื่อนก็วิ่งอยู่บนสะพาน ผมก็ไม่รู้จะทำไงกับเพื่อนนะครับตอนนี้ ก็แล้วแต่เพื่อนนะตอนนี้ว่าจะทำอะไร แต่ เหมือนเพื่อนจะวิ่งไปทำอะไรนะเหมือนเพื่อนจะวิ่งไปทำอะไร อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าเพื่อนจะวิ่งไป ชุบความหวังหมู่บ้านนะท่านผู้ชมเบอร์หนึ่งอ่ะ ก็น่าจะรออีกสักพักน่าถึงจะเกิดนะครับท่านผู้ชมเพราะความหวังหมู่บ้านมันเกิดช้าชิบเลยนะ แม่ขอพูดคำว่า ผออายอผ่ายแล้วกันนะนะ มันเกิดช้าจริงเพื่อนก็วิ่งเก็บแต้มไปนะครับจะถึงแล้วตอนนี้ ประมาณอีกสักนิดเดียวนะ ไม่ถึงนิดเดียวหรอกมันก็อีกไกลเลยแหละนะแต่ว่า เพื่อนก็ พยายามจะวิ่งเก็บของ ไม่ใช่เก็บของเขาเรียกอะไรนะ เก็บพลังงานความหวังหมู่บ้านนะครับจนถึง ชุบนะแต่ว่าแบบ มันก็เกินไปนะมันก็เกินไปแต่ว่า เอ้ยมันใกล้ถึงแล้วท่านผู้ชมจริงนี่ไงใกล้ถึงแล้วเพื่อนก็ฟาร์มของไปกับศพ เพื่อนก็วิ่งขึ้นไป นะครับเขาเรียกอะไรลัดเท้าใช่ไหมอันนี้ ใช่ลัดเท้าไหมท่านผู้ชมอันนี้มันก็ฟาร์มไปนะครับเฮ้ยท่านผู้ชมกลางหลอดแล้ว เอ้ยเหมือนผมได้ยินเสียงเท้ากระโดดขึ้นมาเลยจริงไหม นี่ไงท่านผู้ชมจริงด้วยเพื่อนผมก็ได้บอกเพื่อนไปท้าคนเพื่อนก็ได้ฟับ ไอ้ชนะแต่เพื่อนตายนะครับเพราะเพื่อน เลือดเพื่อนเหลือ2โอ้โหเสียดายเลยครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้บวกไป21แต้มรวมกันก็จะเป็น45แต้มนะครับที่เราบวกไป อ๋อเยี่ยมไปเลยนะครับท่านผู้ชมโคตรเท่เลยนะ เออ ฝีมือการตัดต่อผมขั้นเทพนะครับ อือหือ โอเคนะท่านผู้ชมก็น่าจะกราบลากันเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมและฝากถึงเรื่องแคนกันด้วย กดไลค์กด sub ด้วย ใครไม่กดรู้กันอยู่ว่าเป็นอะไร เก bye